สวัสดีครับ อ่า ต่อจากคลิปที่แล้ว วันนี้เราจะมาดูยอดขาย Emoji หัวกลมกันนะครับ ที่เราลงไปล่าสุดว่าจะขายได้เท่าไหร่ ไปดูกันเลย และนี่ก็คือ Emoji หัวกลมที่เราได้ลงขายนะครับ เราใช้เวลา หก วันในการขายจากศูนย์เยนเราขายได้ สามพันสี่ร้อยสี่สิบแปด เยนนะครับ
Wow.
ก็ถือได้ว่าเป็นนิมิตหมายที่ดีนะครับ ที่เรามียอดขายเพิ่มขึ้นมานะครับ อันนี้ผมก็จะให้ดูรายได้ของ Emoji ต่างๆนะครับ ก็จะเห็นได้ว่ามีทั้งหลักร้อยหลักพันถึงหลักหมื่นนะครับ หรือขายไม่ได้เป็นศูนย์ก็มีนะครับ ที่ให้เพื่อนๆมาดูนั้นก็ให้เพื่อนๆมีกำลังใจและแรงผลักดัน จะได้ไม่ท้อและสร้างสรรค์ผลงานต่อไปนะครับ ถ้าหากเพื่อนๆชอบคลิปวิดีโอนี้นะครับผมก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ